สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะมากล่าวถึงปริมาณเวกเตอร์ ปริมาณในทางฟิสิกส์เนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น 2 พวกใหญ่ๆ คือ 1. ปริมาณสเกลาร์ 2. ปริมาณเวกเตอร์ ปริมาณสเกลาร์เป็นปริมาณที่มีแต่ขนาด อย่างเดียว อย่างเช่น มวล เวลา อุณหภูมิ ความดัน ซึ่งปริมาณพวกนี้เป็นปริมาณที่ เวลารวมปริมาณพวกนี้ เราก็จะจับตัวเลขมาบวกกันแบบพีชคณิตง่ายๆ อย่างเช่นถ้าเราเอามวล 2 กิโลกรัม มารวมกับมวล 3 กิโลกรัม ก็จะได้มวล 5 กิโลกรัม ปริมาณอันที่2เนี่ยเป็นปริมาณที่ เป็นปริมาณเวกเตอร์เนี่ย เป็นปริมาณที่มีทั้งขนาด และ ทิศ อย่างเช่น แรง ถ้าเราจะกล่าวถึงว่ามี แรงที่กระทำกับ วัตถุเนี่ยเราจะต้องบอกว่าแรงนั้นกระทำกับวัตถุด้วยขนาดเท่าไหร่ และก็ กระทำกับวัตถุในทิศทางไหน หรือว่าการกระจัดก็ คือการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุ เราจะต้องบอกว่าการกระจัดของวัตถุนั้นกระจัดไปเท่าไหร่ หมายถึงว่าไปกี่เมตร 2 เมตร 3 เมตร 4 เมตร และก็ไปทางไหนด้วยนะ ซึ่งต้องบอกทั้งขนาดและทิศทาง การรวมปริมาณเวกเตอร์ มันจึงไม่ได้รวม กันแบบเอาตัวเลขมาบวกกันง่ายๆแบบปริมาณสเกลาร์ งั้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีผู้ชาย2คนนะ ถ้ามีผู้ชาย2คนเนี่ยต้อง คนแรกนะ คนแรกออกแรงนะ ให้เป็น F1 แล้วกัน F1 เท่ากับ 20 นิวตัน คนที่2ออกแรงขนาด F2 ขนาด ให้เป็นแรง F2 ขนาด 30 นิวตัน กระทำกับวัตถุนะ กระทำวัตถุ 2 คนเนี่ยออกแรงลากวัตถุ 2 คนนี้ เมื่อออกแรงกระทำวัตถุเนี่ย แรงรวมอาจจะเป็น 20 บวก 30 ก็ได้เป็น 50 นิวตันก็ได้นะ ถ้า 2 คนนี้ออกแรงลากวัตถุไปในทิศทางเดียวกัน หรือว่า เมื่อ 2 คนนี้ออกแรงลากวัตถุ แรงลัพธ์หรือแรงรวมที่กระทำกับวัตถุนั้นอาจจะเป็น 10 นิวตันก็ได้ ถ้า 2 คนนี้ออกแรงในทิศทางตรงข้าม นะ หรือว่า อาจจะประมาณ 36 นิวตันก็ได้นะ ถ้า 2 คนนี้ออกแรงในทิศทางที่ตั้งฉากกัน นะทีนี้ การ รวมปริมาณเวกเตอร์นั้นน่ะเราจำเป็นต้อง คำนึงถึงทิศของมันด้วย ทีนี้เราจะมาดูการรวมเวกเตอร์นะ ส่วนเราก็จะดู วิธีการรวมของเวกเตอร์เนี่ยวิธีการรวมของเวกเตอร์นั้นจะมีอยู่ปกติที่เราใช้อยู่เนี่ยก็จะมีอยู่สองวิธีนะ ก็คือ หนึ่งโดยการเขียนภาพ เนี่ย การเขียนแผนภาพเนี่ยเราก็จะแบ่งย่อยๆออกเป็น2วิธี หนึ่งวิธีที่1ก็คือการเขียนแบบหางต่อหัว 2สร้างสี่เหลี่ยมด้านขนาน เรามาดูวิธีหางต่อหัวก่อนแล้วกัน สมมุติเรามีเวกเตอร์ A ขนาด2หน่วยชี้ไปทางนี้ เวกเตอร์ A เวกเตอร์ B ขนาด1หน่วยชี้ไปทางนี้ แล้วก็เวกเตอร์ C ขนาด2หน่วย ชี้ลงมาทางนี้ โอเค ถ้าเราต้องการ หา ปริมาณเวกเตอร์ที่ ต้องการหา A บวก B บวก C อันนี้วิธีการแล้วก็คือเราก็เอาเวกเตอร์มาวาง ต่อกันนะโดยที่เอา A มาวางก่อนนะเอา A มาวางก่อน เอา A มาวาง เวกเตอร์เนี่ย ถ้า เราเลื่อนลงมานะโดยใช้วิธีการเลื่อนเนี่ย โดยที่ไม่ให้ทิศมันเปลี่ยนนะก็คือไม่หมุน แล้วก็ให้ความยาวของเวกเตอร์เท่าเดิมเนี่ยเรายังถือว่าเวกเตอร์อันนั้นยังเป็นเวกเตอร์อันเดิมอยู่นะและมีขนาดเท่าเดิมมีทิศเหมือนเดิมนะนั้นเราก็จะเลื่อนใช้วิธีการเลื่อนเวกเตอร์ A ลงมานะตรงนี้ก็เป็นเวกเตอร์ A แล้วต่อไปเราก็จะเลื่อนเวกเตอร์ B นะเลื่อนเวกเตอร์ B เนี่ยมาต่อนะอันนี้หางของเวกเตอร์ B ก็เอาไปต่อหัวเวกเตอร์ A เขาจึงเรียกว่าวิธีหาง ต่อหัวนะก็คือเอาหาง B ไปต่อหัวเวกเตอร์ A จากนั้นนะ A บวก B บวก C จากนั้นก็เลื่อนเวกเตอร์ C ลงมานะมาต่อกับ เวกเตอร์ B เอาหางเวกเตอร์ C มาต่อหัวเวกเตอร์ B ก็ประมาณนี้ จุดเริ่มอยู่ตรงนี้ จุดจบอยู่ตรงนี้ งั้นเวกเตอร์ลัพธ์นะเวกเตอร์ลัพธ์ เป็น เป็นเวกเตอร์ที่ชี้จากจุดเริ่มต้นก็คือหางของ A ไปยังจุดสุดท้ายก็คือหัวของ C คืออันนี้ครับ อันนี้คือเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ C ไอความยาวของลูกศรอันเนี้ยแทนขนาดของ A บวก B บวก C นะว่าเวกเตอร์อันนี้บวกกันแล้วมีความยาวเท่าไหร่ และก็ทิศก็จะแสดงด้วยทิศทางของลูกศร จริงๆแล้วเราสามารถ สลับที่การบวกของเวกเตอร์กันได้นะ ถ้าเราจะเอา A บวก B บวก C นะ หรือถ้าเราจะสลับนะเป็นการเอาเวกเตอร์มาเอา A บวก C ก่อน แล้วค่อยไปบวก B ก็ได้ ก็จะได้เวกเตอร์อันเดิม อันนี้ให้นักเรียนลองไปทำดูนะครับ ต่อไปถ้าเราจะ เอา A มาบวกกับ ลองดูเอา A ลบ B บ้าง ลองดูเอา A ลบ B บ้างนะการ ที่เราเอาเวกเตอร์มาลบกันเนี่ยจริงๆมันก็คือการนำเอาลบของเวกเตอร์มาบวก กัน นั่นหมายความว่าเอา A บวกด้วยลบเวกเตอร์ B งั้นเวกเตอร์ B เนี่ยมีรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยลบเวกเตอร์ B มันจะชี้กลับในทิศทางตรงข้ามขนานกันนะขนานกันยาวเท่าเดิม แต่ ติดลบ ขอโทษขออภัยครับ แต่ทิศ ชี้ในทิศทางตรงข้าม งั้นเราก็แค่เอาเวกเตอร์ A มาวางตั้งไว้เวกเตอร์ A 2 หน่วยโดยประมาณอย่างนี้เนาะ เวกเตอร์ A และก็ บวกด้วยลบเวกเตอร์ B ก็เอาลบเวกเตอร์ B มาวางต่ออันนี้เขาเรียกอันนี้เป็น ลบเวกเตอร์ B A บวกด้วยลบเวกเตอร์ B ดังนั้นเวกเตอร์ลัพธ์ชี้จากจุด เริ่มต้นนะก็คือหางเวกเตอร์ A มายังจุดสุดท้ายก็คือ ปลายของ เวกเตอร์ ปลายของลบเวกเตอร์ B อันนี้ก็เป็นเวกเตอร์ A บวกด้วยลบเวกเตอร์ B หรือเท่ากับ A ลบ B โอเคครับ อันนี้ก็ จะเป็นการรวมเวกเตอร์โดยใช้วิธีหางต่อหัว ต่อไปเรามาลองสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานนะเราใช้วิธีการสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนาน ก็คือใช้เวกเตอร์ ขอใช้เวกเตอร์ชุดเดิมแล้วกันเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B เวกเตอร์ C การสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานนั้น ปกติเราจะทำได้ทีละ2เวกเตอร์ แต่ถ้ามันมี3เวกเตอร์เนี่ยเราก็ทำได้ก็คือรวมทีละ2นะ รวมจาก2อันให้เป็น1ก่อน แล้วพอกลายเป็น1แล้ว เดี๋ยวเราค่อยรวม กับอีกอันเข้าไปก็จะกลายเป็นเวกเตอร์ลัพธ์ โอเค มาลองดูนะครับ ถ้าต้องการเอาเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ C เราก็จะเอาหางของเวกเตอร์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยมารวมเข้าที่จุดเดียวกัน ตามนี้ เวกเตอร์ A สมมุติไปทางนี้ยาวประมาณ2หน่วย เวกเตอร์ B เอ้ยขออภัยครับเวกเตอร์ C ลงมา ประมาณ2หน่วยเอาหางมารวบไว้ด้วยกันอันนี้เวกเตอร์อันนี้เวกเตอร์ C อันนี้เวกเตอร์ A และก็เอาเวกเตอร์ B เอาหางเวกเตอร์ B มาวาง เข้าด้วยกัน โอเคครับอันนี้ เราต้องการเอาเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B เวกเตอร์ C มารวมกัน งั้น เราก็จะเอาหางของเวกเตอร์เนี่ย มาไว้ด้วยกัน จากนั้นเราก็จะรวม ทีละ2เวกเตอร์เราไม่สามารถรวมทีเดียว3เวกเตอร์ได้เลยไม่เหมือนกับวิธีของ โดยวิธีของการใช้วิธีแบบหางต่อหัวอันนั้นเราก็วางต่อไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายเราก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์แต่ถ้าเราสร้างสี่เหลี่ยมได้ขนานเนี่ยเราจะรวมทีละ2ก่อน ขอรวมเอา A กับ C ก่อนแล้วกัน นะ A กับ C เราก็สร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานเราก็ลากเส้นขนานกับเวกเตอร์ C อันนี้ก็ลากเส้นขนานกับ เวกเตอร์ A เส้นทะแยงมุม เส้นทะแยงมุมนี้ ก็จะเป็นผลรวมของเวกเตอร์ ที่ประกอบขึ้นเป็น ด้านขนานก็คือเวกเตอร์ A บวกกับเวกเตอร์ C งั้นเราก็จะรวม นะจาก2นะรวมจาก2ให้เหลือ1เวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ C ก็ โดนรวมกันแล้วก็จะเหลือเวกเตอร์ A บวก C จากนั้นเราก็สร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานกับ เวกเตอร์ B อีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็จะไปรวมกับเวกเตอร์ B โดยการสร้างสี่เหลี่ยมด้านขนานอย่างนี้นะลากเส้นให้ขนานกับ A บวก C แล้วก็ด้านนี้ก็ลากไปอย่างนี้ ก็จะเป็นเวกเตอร์ เส้นทะแยงมุมก็จะเป็น เวกเตอร์ลัพธ์ที่เป็น เวกเตอร์ B บวก เวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ C โอเคนะครับ นักเรียน ลองไปเอา B รวมกับ A ก่อน แล้วก็ ค่อยมารวมกับ C ทีหลังก็ได้ มันจะได้คำตอบเหมือนกันครับ โอเคครับ